สวัสดีครับค่ะยินดีต้อนรับทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับของฉันนะคะฝนตกหนักตั้งแต่เช้า เสียงฟ้าร้องก้องไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนา ฉันยืนมองออกไปนอกหน้าต่างบ้านไม้เก่า หัวใจรู้สึกหนาวเย็นยิ่งกว่าลมที่พัดสาดเข้ามา ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้าง ภาพเก่าๆกลับแล่นเข้ามาในหัว เสียงหัวเราะของเพื่อนสนิทเมื่อหลายปีก่อน วันที่เรานั่งกินข้าวแกงข้างโรงเรียน วันที่เราแบ่งร่มคันเดียวกันกลับบ้านในวันฝนตก แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ตั้งแต่วันที่เขาหายไปโดยไม่ทิ้งคำลา ไม่มีข้อความไม่มีสายโทรศัพท์ เพียงแค่เงียบเหมือนเขาไม่เคยมีตัวตน วันนี้ฉันกลับมาเหยียบถนนสายเก่า สายฝนทำให้กลิ่นดินชุ่มโชยขึ้นมา ร้านน้ำเต้าหู้เจ้าเดิมยังอยู่ แม่ค้าชราจำฉันได้แต่เธอกลับถามว่า มากับเพื่อนไหม หัวใจฉันสะดุดกับคำถามนั้น เพราะคำว่าเพื่อนที่เธอพูดออกมา คือคนที่ฉันตามหา คือคนที่เคยบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรฉันจะไม่ทิ้งนาย ฉันเดินลึกเข้าไปในซอยเก่า บ้านที่เคยเป็นบ้านเขายังอยู่แต่ปิดเงียบ หน้าต่างไม้เก่าๆถูกตอกปิดด้วยไม้กระดาน มีเพียงเสียงหมาเห่าในความเงียบ และรอยเท้าคนบนโคลนที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน ฉันมองรอยเท้านั้น หัวใจเริ่มเต้นแรง เพราะมันนำไปสู่หลังบ้าน ที่มีประตูไม้เปิดแง้มอยู่เล็กน้อย และเงาร่างของใครบางคนกำลัง ฉันหยุดยืน สายฝนยังคงโปรยลงมาจนเสื้อเปียกชุ่ม เสียงหัวใจเต้นดังแข่งกับเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาสังกะสี เงาร่างนั้นขยับช้าๆเหมือนกำลังลังเลว่าจะก้าวออกมาหรือไม่ ใคร เสียงฉันสั่นไม่รู้ว่าเพราะหนาวหรือเพราะความกลัวที่เริ่มแทรกเข้ามา เงานั้นหยุดนิ่ง เพียงไม่กี่วินาทีแต่กลับยาวนานเหมือนชั่วกาล ฉันตัดสินใจก้าวเข้าไป ประตูไม้ส่งเสียงเอ็ดอาร์ตเหมือนกำลังประท้วง กลิ่นอับของบ้านที่ถูกปิดนานโชยเข้ามา ข้างในมืดสนิทมีเพียงแสงสลัวจากช่องไม้ที่ฝนสาดเข้ามา นัด เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลังฉัน เสียงที่ฉันไม่ได้ยินมานานหลายปี เสียงที่ฉันคิดว่ามันคงหายไปตลอดกาล ฉันหันขวับ เขายืนอยู่ตรงนั้นผอมซูบจนจำแทบไม่ได้ ผมยาวปรกหน้าเสื้อผ้าขาด หาหะ แต่ดวงตาคู่นั้นยังเป็นดวงตาของเพื่อนฉัน มึงหายไปไหนมา เสียงฉันแทบขาดห้วงคำถามนี้ติดอยู่ในใจมานาน เขาเงียบเหมือนกำลังกลืนคำพูดบางอย่างไว้ สายตาหลบเลี่ยงเหมือนไม่อยากให้ฉันรู้ กูขอโทษ เขาพูดเบา หาหะ น้ำเสียงสั่นจนฉันรู้ว่าเขาผ่านอะไรมาไม่ธรรมดา แต่ก่อนที่ฉันจะถามต่อ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหน้า เราหันไปมองพร้อมกัน ประตูบ้านด้านหน้าค่อยๆถูกผลักออก ชายวัยกลางคนในเสื้อฝนสีดำก้าวเข้ามา สายตาคมกริบเหมือนกำลังค้นหาใครบางคน นัดขยับมาข้างฉันอย่างรวดเร็ว จับข้อมือฉันแน่นจนรู้สึกได้ถึงความสั่น ออกไปไม่ได้เขาพึมพำ ถ้ามึงอยากรอดอยู่เงียบๆหัวใจฉันเต้นแรง ชายคนนั้นเดินช้าๆสำรวจไปรอบบ้าน เสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นไม้ดังสะท้อนในความเงียบ จนกระทั่งเขาหยุดตรงหน้าห้องเล็กด้านใน มือของเขาเอื้อมไปที่ลูกบิดประตู นัดกระชากแขนฉัน พาเข้าไปในมุมมืดใต้บันได ฉันพยายามเก็บเสียงลมหายใจ ทุกวินาทีช่างอึดอัดเหมือนมีหินกดทับอก ประตูห้องเล็กถูกเปิดออก เสียงของชายคนนั้นดังขึ้นอย่างเย็นเยียบ รู้ไหมว่ามีคนเห็นแกเมื่อคืน ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงไม้พื้นเก่าเอียดอาร์ตจากการก้าวเดินของเขา ณัฐกระซิบ กูไม่มีเวลาบอกมึงทุกอย่าง แต่ถ้าเขารู้ว่ามึงอยู่ที่นี่มึงจะไม่กลับออกไปอีก คำพูดนั้นเหมือนคมมีดเฉือนใจ เพราะน้ำเสียงของเขาไม่ได้ล้อเล่นแม้แต่นิดเดียว ฝีเท้าหนักๆค่อยๆเคลื่อนออกไปทางหน้าบ้าน แต่ทันใดนั้นเสียงฝนที่เคยดังกลับเงียบลงอย่างประหลาด ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าความเงียบนี้ทำให้ทุกเสียงเล็กน้อยชัดเจนยิ่งขึ้น รวมถึงเสียงที่ดังมาจากในกระเป๋าเสื้อฉัน มือถือ มันสั่นเพราะมีสายเรียกเข้า เสียงสั่นนั้นเหมือนระฆังเรียกความตาย นัดรีบยื่นมือมาปิดเครื่องแต่สายตาของชายคนนั้นก็หันกลับมาแล้ว เขาก้าวมาทางเรา ดวงตาจับจ้องไปยังมุมมืดที่เราหลบ นัดขยับยืนบังหน้าฉัน แต่ฉันเห็นแววตาในขณะนั้นทั้งกลัวและตัดสินใจบางอย่างแล้ว มึงวิ่งออกไปทางหลังบ้านเขากระซิบ แล้วมึงล่ะฉันถามเสียงสั่น เขาไม่ตอบเพียงแค่ดันตัวฉันออกไป ก่อนจะก้าวออกจากมุมมืดไปเผชิญหน้ากับชายคนนั้น ฉันได้ยินเสียงพูดคุยเบาๆในโทนข่มขู่ ฟังไม่ชัดแต่ทุกคำเต็มไปด้วยแรงกดดัน ฉันลังเลอยู่เพียงชั่ววินาทีก่อนจะวิ่งออกไปตามทางหลังบ้าน ฝนสาดใส่หน้าแรงจนมองแทบไม่เห็น เท้าเหยียบโคลนลื่นไถลหลายครั้ง แต่ฉันยังวิ่งเพราะในหัวมีเพียงภาพของนัท ภาพของเพื่อนแท้ที่ยืนบังฉันไว้แม้ในวันที่ไม่มีใคร ฉันหยุดหอบอยู่หลังโกดังเก่า เสียงฝนกลบทุกสิ่งแต่หัวใจฉันไม่หยุดเต้นแรง อยากย้อนกลับไปอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนัท แต่ในขณะเดียวกันความกลัวก็กัดกินจนแทบก้าวไม่ออก เงาหนึ่งปรากฏขึ้นตรงปากโกดัง ไม่ใช่นัท เป็นผู้หญิงในชุดกันฝนสีฟ้าอ่อน เธอถือถุงพลาสติกใส่อะไรบางอย่างเดินตรงมาหาฉัน เธอคือคนที่มาหานัทใช่ไหม คำถามนั้นทำให้ฉันแข็งค้าง เธอถอนหายใจแล้วพูดต่อ ถ้าอยากช่วยเขาต้องมีกำลังใจมากกว่านี้ เธอยื่นถุงให้ฉัน ข้างในมีเสื้อกันฝนสีดำเหมือนของชายคนนั้น และกุญแจเก่าๆดอกหนึ่ง อย่ากลับไปทางเดิมถ้ารักเพื่อนจริงให้ใช้กุญแจนี่ ฉันมองเธออย่างงงงวย แต่ก่อนที่ฉันจะถามอะไรต่อ เธอก็เดินหายไปในสายฝน เหลือเพียงฉันที่ยืนอยู่กับกุญแจเย็นๆในมือ ลมหายใจเริ่มหนัก คำพูดของเธอยังคงดังก้องในหัว ถ้ารักเพื่อนจริง ฉันกำกุญแจแน่น มองไปทางบ้านไม้เก่าที่อยู่ลิบๆในสายฝน และรู้ว่าทางข้างหน้าจะไม่ง่ายเลย ฉันยืนอยู่นาน สายฝนยังคงซัดหน้าเหมือนกำลังทดสอบหัวใจ ทุกวินาทีที่ปล่อยผ่านไปคือเวลาที่นัดอาจกำลังเผชิญสิ่งเลวร้ายเพียงลำพัง ภาพร่างผอมของเขาดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัวปนตัดสินใจกลับมาในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันสูดหายใจลึก เอาเสื้อกันฝนสีดำจากถุงออกมาสวม กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นฝนทำให้รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว มือกำกุญแจเก่าๆดอกนั้นไว้แน่นเหมือนมันคือทางรอดเดียว โกดังเก่าเงียบจนผิดปกติ เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเพียงฉากหลังให้ความคิดเต้นแรงในหัว ฉันก้าวออกจากมุมหลบเดินเลียบกำแพงไม้ผุๆไปตามตรอกเล็กที่ซ่อนอยู่ เส้นทางนี้คงไม่มีใครรู้จักถ้าไม่ได้ถูกคนในพื้นที่บอกไว้ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวง สายตาฉันกวาดไปทั่วเพื่อมองหาเงาร่างหรือการเคลื่อนไหวใด หาหะ พื้นโคลนลื่นจนรองเท้าฉันแทบหลุดหลายครั้ง แต่ฉันไม่หยุดเพราะหัวใจยังเรียกชื่อเพื่อนคนนั้นไม่หยุด ในที่สุดตรอกเล็กก็พาฉันไปโผล่หลังบ้านไม้เก่า แต่คราวนี้ เงียบกริบ ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงพูดคุย เพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาและน้ำหยดจากชายคาที่ไหลลงแอ่งโคลน ฉันมองประตูหลังบ้าน มันถูกปิดสนิทแต่ตรงรูกุญแจเหมือนมีรอยขีดข่วนใหม่ หาหะ มือสั่นนิดหน่อยขณะสอดกุญแจเก่าเข้าไป เสียง คลิก ดังขึ้นเบาๆในความเงียบ ประตูค่อยๆเปิดออก ข้างในมืดและอับเหมือนเดิม กลิ่นฝุ่นเก่าและกลิ่นไม้ชื้นตีเข้าหน้า ฉันก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง ทุกเสียงฝีเท้าถูกกลบด้วยเสียงฝนแต่หัวใจฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ตรงนี้ เงาเล็กๆเคลื่อนไหวในห้องด้านใน ฉันหยุดชะงักแล้วค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ในแสงสลัวฉันเห็นนัดถูกมัดมือมัดเท้านั่งพิงผนังไม้ ปากของเขามีผ้าขาวมัดไว้ สายตาเขาเบิกกว้างทันทีที่เห็นฉัน ชู่ ฉันยกนิ้วแตะปากตัวเอง รีบเดินเข้าไปปลดผ้าที่มัดปากเขา มึงออกไปให้ไว เขากระซิบทันที ไม่กูจะพามึงออกไปด้วย ฉันตอบเสียงแข็ง แต่ก่อนที่เราจะทำอะไรต่อเสียงฝีเท้าหนักก็ดังขึ้นจากหน้าบ้าน นัดมองไปทางประตู สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนกทันที มันกลับมาแล้ว เขาพูดเบา หาหะ ฉันใจเต้นแรงรีบใช้กุญแจพยายามปลดเชือก แต่เชือกถูกมัดแน่นและเปียกฝนจนลื่น มือฉันสั่นเพราะความรีบร้อน เสียงเปิดประตูดังเอียดอาด เงาร่างใหญ่เคลื่อนเข้ามาพร้อมเสียงลมหายใจหนัก หาหะ ฉันรู้ว่าถ้าหลบไม่ทันทุกอย่างจบ นัดพยายามขยับตัวบังฉันไว้แม้ตัวเองยังถูกมัดอยู่ ฉันมองไปรอบ หาหะ สายตาสะดุดกับมีดสนิมที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ใกล้ หาหะ ฉันพุ่งไปคว้ามาตัดเชือกอย่างรวดเร็ว แต่ในจังหวะนั้นเองชายเสื้อกันฝนสีดำก็โผล่เข้ามาในกรอบประตูห้อง นี่แก เสียงเขาดังต่ำและเย็น มือของเขากำไฟฉายส่องตรงมาที่เรา แสงจ้าทำให้ตาฉันพร่าไปชั่วขณะ นัดคว้าแขนฉันดึงให้ลุกขึ้น วิ่ง เขาตะโกน เราออกจากห้องพุ่งไปทางหลังบ้าน เสียงฝีเท้าหนักวิ่งตามมาติด หาหะ ฝนยังคงเทกระหน่ำร่างเราลื่นถลายไปหลายครั้งแต่ก็ไม่หยุด ฉันได้ยินเสียงตะโกนไล่หลังเป็นภาษาแผ่ว หาหะ แต่ใจฉันไม่ได้ฟังเพราะมีเพียงเป้าหมายเดียวออกจากที่นี่ให้ได้ เราวิ่งผ่านตรอกเล็กที่ฉันใช้เข้ามา แสงฟ้าแลบสว่างว่าเผยให้เห็นน้ำในตรอกที่ท่วมขึ้นสูง นัดจับแขนฉันแน่นเหมือนกลัวฉันจะถูกน้ำพัด เราฝ่ามันไปจนถึงโกดังเก่า ในโกดังมีเพียงแสงรำไรจากรอยแตกบนผนัง เราหยุดหอบหายใจเสียงฝนดังกลบทุกอย่าง มึงต้องบอกกูแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันพูด นัดก้มหน้าอยู่นานก่อนจะเงยขึ้นมาช้า หาหะ กูไปเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เสียงเขาสั่น คนที่มึงเห็นนั่นมันไม่ใช่แค่คนธรรมดา ฉันขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง เขามองไปรอบๆเหมือนกลัวมีคนได้ยิน มันฆ่าคนแล้วกูก็เป็นพยาน หัวใจฉันเย็นวาบ ทุกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดวันนี้เริ่มต่อกันเป็นเรื่องเดียว แล้วมึงหนีมาอยู่บ้านเก่า ฉันถาม เขาพยักหน้า คิดว่ามันจะไม่รู้แต่เมื่อคืนกูเห็นเงามันอยู่หน้าบ้าน ฉันกำกุญแจเก่าในมือแน่นขึ้น แล้วกุญแจนี่ นัดมองแล้วทำหน้าประหลาดใจ กุญแจนี่มันเป็นของห้องใต้ดินในโกดังนี้ เราหันไปมองพื้นไม้ผุๆของโกดัง ใต้กองลังเก่าๆ เหมือนมีช่องลับถูกปิดด้วยฝาไม้ เสียงฝนข้างนอกเริ่มซาแต่เสียงบางอย่างกลับดังขึ้นแทน เสียงรองเท้าบูทกำลังเดินเข้ามาใกล้จากด้านนอก นัดมองฉันสีหน้าเขามีเพียงคำเดียว รีบ ฉันสอดกุญแจเข้าไปในช่องเล็กๆบนฝาไม้ เสียง คลิก ดังขึ้นในความเงียบ ฝาไม้ค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นบันไดเก่าๆที่ทอดลงไปในความมืด เรามองหน้ากันเพียงเสี้ยววินาที แล้วตัดสินใจก้าวลงไป เสียงฝีเท้าหนักด้านบนใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ ทุกก้าวที่เราลงไปในความมืดเหมือนก้าวเข้าสู่สิ่งที่อาจไม่มีวันย้อนกลับได้ บันไดไม้ส่งเสียงเอ็ดอาร์ทุกครั้งที่เราก้าวลง กลิ่นชื้นของความเก่าและฝุ่นจับจมูกจนรู้สึกขมคอ แสงจากด้านบนเริ่มห่างออกไปทีละน้อย เหลือเพียงเสียงลมหายใจของฉันกับนัดที่สะท้อนในความเงียบ เมื่อเท้าสัมผัสพื้นดินด้านล่าง ฉันเงยหน้ามองไปรอบ หาหะ ในความมืดนั้นมีเพียงเส้นแสงเล็กๆส่องลอดมาจากช่องไม้ด้านบน เผยให้เห็นผนังปูนเก่าแตกร้าวและท่อเหล็กเป็นสนิมพาดไปตามเพดานต่ำ หาหะ นัดหยิบไฟฉายเล็กจากกระเป๋ากางเกง แสงสลัวส่องไปข้างหน้าเผยให้เห็นทางเดินแคบๆที่ทอดยาว มีรอยคราบน้ำเก่าไหลเป็นทาง เสียงหยดน้ำจากเพดานดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนนับถอยหลังเวลาของเรา มึงเคยมาที่นี่ไหมฉันถามเสียงแผ่ว นัดส่ายหน้าไม่แต่กุญแจนี่คงมีเหตุผลที่มันอยู่กับมึง คำตอบนั้นทำให้ฉันคิดถึงผู้หญิงในชุดกันฝนสีฟ้า เธอรู้จักนัดรู้เรื่องกุญแจแต่ทำไมถึงให้ฉันแทนที่จะมาบอกนัดเอง เราก้าวต่อไปตามทางเดิน ลึกเข้าไปจนความเงียบเริ่มหนาแน่น อยู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ไม่ใช่เสียงน้ำหยดแต่เป็นเสียงเหล็กขูดกับพื้นเบา หาหะ ฉันหยุดชะงักหันไปมองนัด เขาก็หยุดเหมือนกันดวงตาเริ่มจับจ้องไปข้างหน้าอย่างระวัง เราขยับช้าๆไปทางมุมเลี้ยว ไฟฉายส่องเผยให้เห็นประตูเหล็กเก่า สนิมเกาะจนแทบกลายเป็นสีน้ำตาลทั้งบาน แต่ที่น่าขนลุกคือประตูนั้นสั่นเบา หาหะ เหมือนมีใครกำลังดันจากอีกฝั่งหนึ่ง ฉันมองนัด เขาพยักหน้าเหมือนจะให้ลองเปิด มือฉันเย็นจนเหงื่อซึมแต่ก็ยื่นไปจับลูกบิดเหล็กเย็นเฉียบ มันหมุนได้แม้เสียงจะดังลั่นไปทั่วทางเดิน ประตูเปิดออกอย่างช้า หาหะ ภายในเป็นห้องเล็ก หาหะ พื้นเปียกชุ่มกลิ่นคาวลอยแต่จมูก และในแสงไฟฉาย ฉันเห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น โต๊ะไม้กลางห้องเปื้อนคราบสีเข้มคล้ำ ข้างๆมีเชือกขาดและมีดปลายแหลมวางอยู่ บนผนังมีรูปถ่ายหลายใบติดเรียงกัน ภาพทั้งหมดคือคนที่หายไปในหมู่บ้านตลอดหลายปีที่ผ่านมา นัดเดินเข้าไปดูใกล้ หาหะ สีหน้าเขาแข็งทื่อเมื่อเห็นรูปหนึ่ง นี่คือผู้หญิงที่ให้กุญแจมึง ฉันก้าวเข้าไปดูเหมือนเลือดในร่างกายเย็นลงทันที ในภาพนั้นเธอสวมชุดกันฝนสีฟ้าอ่อนเหมือนวันที่ฉันเจอแปะ แต่ภาพดูเก่าเหมือนถ่ายมานานหลายปีแล้ว นี่มันอะไรกัน ฉันพึมพำ นัดยังไม่ทันตอบเสียงฝีเท้าหนักก็ดังมาจากทางเดินด้านนอก ครั้งนี้มันชัดเจนและเร็วขึ้น เหมือนคนกำลังวิ่งตรงมาทางเรา เรามองหน้ากันโดยไม่ต้องพูดอะไร ไฟฉายดับลงทันทีเพื่อไม่ให้เห็นแสงเล็ดลอดออกไป เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ จนเราสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของมันหอบสั้นและแรง ฉันคว้ามือของนัท ดึงเขาไปยังมุมมืดด้านในห้อง มีตู้เหล็กเก่าๆที่เปิดแง้มอยู่ เราสองคนแทรกตัวเข้าไปข้างใน หัวใจเต้นแรงจนกลัวว่าอีกฝ่ายจะได้ยิน เสียงฝีเท้าหยุดอยู่ตรงหน้าห้อง เงาสะท้อนผ่านช่องว่างใต้ประตู ชั่วขณะหนึ่งความเงียบก็ปกคลุม จนกระทั่งเสียงประตูถูกผลักเปิดแรงๆดังขึ้น แสงไฟฉายจากอีกฝั่งกวาดไปทั่วห้อง หยุดอยู่ที่โต๊ะไม้กลางห้องและรูปถ่ายบนผนัง เสียงหายใจหนักๆดังขึ้นอีกครั้ง และมีเสียงขูดเบาๆเหมือนกำลังลากอะไรบนพื้น ฉันพยายามชะโงกมองผ่านช่องแคบของตู้ เห็นเพียงเงาร่างสูงใหญ่ในเสื้อกันฝนสีดำ มือหนึ่งถือมีดแวววาวที่เพิ่งถูกลับจนคม เขาเดินช้าๆไปรอบห้องเหมือนกำลังดมกลิ่นอะไรบางอย่าง จู่ๆเขาหยุดหันหน้ามาทางตู้ที่เราซ่อนอยู่ ฉันกลั้นหายใจ มือของเขายื่นมาที่บานตู้เหล็ก เสียงบานพับเก่าเริ่มดังขึ้นเล็กน้อย ก่อนที่ประตูตู้จะเปิดเต็มที่ เสียงดังปัง ดังมาจากด้านนอกทางเดิน เหมือนมีอะไรหนักๆหล่นกระแทกพื้น ชายคนนั้นหันขวับรีบวิ่งออกจากห้องไปทันที ฉันกับนัทมองหน้ากัน ไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากอะไร แต่รู้เพียงว่านี่คือโอกาสเดียวที่เราจะหนีออกไปจากที่นี่ เราพุ่งออกจากตู้วิ่งไปทางตรงข้ามกับเสียง ทางเดินมืดและแคบทำให้เราชนผนังหลายครั้ง แต่ก็ไม่หยุด จนในที่สุดเราก็เจอบันไดเล็กๆอีกชุด พาเราขึ้นไปสู่บานประตูไม้ที่ปิดไว้แน่น ฉันผลักเต็มแรง ประตูเปิดออกเผยให้เห็นอากาศเย็นชื้นของกลางคืน เราออกมาสู่หลังคาของอาคารอีกหลังหนึ่งในหมู่บ้าน ฝนหยุดตกแล้ว เหลือเพียงเสียงลมพัดแรงและกลิ่นดินเปียก เราต้องหาที่ซ่อน นัดหอบ ฉันพยักหน้าแต่ในใจยังวงเวียนกับภาพในห้องนั้น ภาพผู้หญิงในชุดกันฝนสีฟ้าที่ดูเหมือนเธอควรจะตายไปนานแล้ว และภาพเพื่อนฉันที่ยังไม่ยอมบอกความจริงทั้งหมด แต่ก่อนที่ฉันจะถามต่อ เสียงฝีเท้าหนักก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากด้านบนหลังคาที่เรากำลังยืนอยู่ เสียงฝีเท้าที่ดังบนหลังคาทำให้ลมเย็นแผ่วว่าผ่านต้นคอ ฉันหันไปมองทางนัดเขาเองก็กำลังจ้องมาที่ฉันสีหน้าเต็มไปด้วยความตึงเครียด ไปทางนี้เขากระซิบก่อนจะก้มตัวต่ำและคลานไปตามสันหลังคา ไม้กระเบื้องเปียกชื้นจนลื่นฉันต้องเกาะขอบหลังคาแน่นกลัวว่าขาจะพลาดตกลงไป เสียงฝีเท้าด้านหลังเริ่มเร่งขึ้น มันไม่ใช่เพียงเสียงเดินแต่เป็นเสียงวิ่งตรงเข้ามาหาเรา หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อย หาหะ แต่ทุกย่างก้าวของนัทเต็มไปด้วยความมั่นคงเหมือนเขารู้เส้นทางหนีนี้ดี เรามาถึงจุดที่หลังคาทอดลงสู่ระเบียงไม้ของบ้านอีกหลัง นัทกระโดดลงไปก่อนยื่นมือขึ้นมารับฉัน ทันทีที่เท้าฉันแตะพื้นเขาก็ดึงฉันเข้าไปในบ้านโดยไม่ลังเล ข้างในบ้านเงียบงัน มีเพียงแสงจากโคมไฟน้ำมันเก่าที่ส่องสลัว หาหะ ฝุ่นหนาเกาะบนเฟอร์นิเจอร์เหมือนบ้านนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แต่บนโต๊ะไม้ตรงกลางกลับมีถ้วยน้ำชาสองถ้วยยังอุ่น ฉันชะงักนี่มันบ้านใคร นัทไม่ตอบเขาเพียงเดินไปปิดประตูและหน้าต่างทุกบาน แล้วค่อยพูดเสียงต่ำมันเป็นบ้านของคนที่ช่วยกูไว้ครั้งแรกตอนกูหนีจากมัน ฉันนึกถึงผู้หญิงในชุดกันฝนสีฟ้าทันที ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม นัทเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าเบา หาหะ แต่มึงบอกว่ามันฆ่าเธอแล้วฉันถามต่อ เขามองตรงมาที่ฉันแววตานั้นเต็มไปด้วยความสับสน ใช่กูก็คิดว่าเธอตายแล้วจนมึงเจอเธอ ความเงียบปกคลุม มีเพียงเสียงลมพัดผ่านรอยแตกของผนัง ฉันนั่งลงที่เก้าอี้ไม้ความรู้สึกปนกันระหว่างความโล่งใจที่หนีมาได้กับความกลัวที่ความจริงยังไม่ถูกเปิดออก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากชั้นบนของบ้าน ฉันมองนัททันทีเขาส่ายหน้าแปลว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงฝีเท้าลงบันไดช้า หาหะ ฉันเผลอกำมีดสนิมที่ติดมือมาจากห้องใต้ดินไว้แน่น ในแสงสลัวเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นผู้หญิงในชุดกันฝนสีฟ้าอ่อนแปะเหมือนวันที่ฉันเจอ เพียงแต่คราวนี้ดวงตาของเธอไม่มีประกายชีวิตเหมือนมองทะลุผ่านเราไป นัทลุกขึ้นช้า หาหะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเขาถามเสียงสั่น ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบเธอเพียงเดินลงบันไดอย่างมั่นคง หยุดอยู่ตรงหน้าเรา และวางกุญแจอีกดอกหนึ่งลงบนโต๊ะ กุญแจนี่จะพาเธอสองคนออกไปเสียงของเธอแผ่วแต่ชัดเจน แต่อย่าหันกลับไปมอง นัทเอื้อมมือไปหยิบกุญแจ ฉันจ้องมองเธอเหมือนจะถามทุกคำถามที่ติดอยู่ในใจ แต่ก่อนที่ปากจะขยับเธอก็หันหลังและเดินกลับขึ้นบันได ฝีเท้าของเธอเบาจนแทบไม่มีเสียง และเมื่อเรามองตามเธอก็หายไปในความมืดด้านบนเหมือนไม่เคยอยู่ตรงนี้ นัทกำกุญแจแน่น เราไปกันเถอะเขาพูด ฉันลุกขึ้นแม้ใจยังอยากรู้คำตอบแต่ลึกๆรู้ว่าต้องออกไปก่อน เพราะเสียงฝีเท้าที่เคยไล่ตามเรามาทั้งคืนมันกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เสียงฝีเท้าหนักดังจากด้านนอกบ้าน เหมือนมันอยู่แค่ไม่กี่ก้าวจากประตู ฉันกับนัทสบตากันไม่มีใครพูด มีเพียงความเงียบและแรงเต้นของหัวใจที่ดังราวจะทะลุอก นัดดึงมือฉันพาไปทางประตูหลัง เมื่อเปิดออกลมเย็นก็พัดเข้ามาพร้อมกลิ่นดินเปียก เราออกมาสู่ลานดินที่มีหญ้าขึ้นรก ข้างหลังเป็นบ้านร้างที่เราเพิ่งออกมา ข้างหน้าเป็นทางแคบที่ทอดไปสู่ป่ามืด เขามองกุญแจในมือ มันเป็นกุญแจเหล็กสีดำมีสนิมเกาะเพียงเล็กน้อย บนหัวกุญแจลักตัวเลขสิบเจ็ด มึงรู้ไหมว่ามันไขอะไรฉันถาม นัดส่ายหน้าแต่สายตาเขาดูมั่นใจขึ้นนิดหนึ่ง ถ้าเดาไม่ผิดมันคือกุญแจของสะพานเก่าในป่า เราก้าวเข้าไปในความมืดของต้นไม้ ใบไม้ที่เปียกน้ำฝนเสียดสีกันดังสู้ๆทุกครั้งที่ลมพัด เสียงรองเท้าเหยียบโคลนตึงตังเป็นจังหวะ และบางครั้งฉันคิดว่ามีฝีเท้าอื่นแทรกอยู่ข้างหลัง แต่พอหยุดฟังก็เงียบ หลังจากเดินฝ่าไปพักใหญ่ เราก็มาถึงสะพานไม้เก่าที่เชื่อมหมู่บ้านกับอีกฟากซึ่งเป็นป่าแน่น โซ่สนิมล็อกประตูเหล็กไว้แน่น นัดหยิบกุญแจเสียบลงไปหมุนช้า หาหะ เสียงคลิกของกุญแจดังก้องในความเงียบรอบตัว ประตูสะพานเปิดออก ลมเย็นพัดสวนมาพร้อมกลิ่นสาบชื้นจากแม่น้ำเบื้องล่าง นัดจับมือฉันแน่นข้ามไปแล้วอย่าหันกลับ คำพูดนี้เหมือนเสียงของผู้หญิงชุดกันฝนสีฟ้าที่บอกไว้ ฉันพยักหน้า เราก้าวไปทีละก้าวบนไม้เก่า เสียงมันดังเอียดอาร์ตราวจะหักทุกครั้งที่เหยียบ กลางสะพานฉันได้ยินเสียงฝีเท้าตามมา แต่ไม่ใช่เพียงหนึ่งเป็นหลายฝีเท้า เร็วและหนักขึ้นเรื่อย หาหะ ลมหายใจฉันติดขัด นัดเร่งฝีเท้าดึงฉันให้วิ่งไปข้างหน้า ลมแรงพัดจนแทบล้มแต่เรายังไม่หยุด จนในที่สุดก็ข้ามถึงอีกฟาก ทันทีที่เท้าแตะพื้นดิน เสียงฝีเท้าก็หยุดลงทันที เงียบสนิทราวกับไม่มีใครตามมาตั้งแต่แรก ฉันหันไปมองตามสัญชาตญาณ และเห็นบ้านไม้เก่าในสายฝนยืนอยู่ไกลๆกลางสะพาน หน้าต่างเปิดออกเล็กน้อย ผู้หญิงในชุดกันฝนสีฟ้ายืนอยู่ตรงนั้น แต่คราวนี้เธอไม่ได้ยิ้ม เพียงมองมาที่ฉันดวงตานั้นเต็มไปด้วยบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ นัดดึงแขนฉันไปเถอะ เราหันหลังให้สะพานเดินลึกเข้าไปในป่าที่รออยู่ข้างหน้า โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราทิ้งไว้เบื้องหลังนั้น ยังคงมองตามเรามาในความเงียบ ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงละอองบางๆลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นดินชื้นปนกลิ่นใบไม้เก่าทำให้บรรยากาศเงียบสงบลง เสียงนกร้องแผ่วๆดังมาจากลึกในป่าเหมือนเป็นสัญญาณว่าความวุ่นวายได้ผ่านพ้นไป ณัฐพาฉันเดินตามทางดินแคบๆจนเริ่มเห็นแสงไฟสลัวๆจากหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังเนิน เสียงเด็กหัวเราะวิ่งเล่นกันใต้ถุนบ้านไม้ กลิ่นข้าวสวยหุงใหม่ลอยมาแตะจมูกให้ความรู้สึกเหมือนกลับมาสู่โลกที่ปลอดภัย เราหยุดที่ศาลาเล็กๆริมลำธาร ณัฐหยิบกุญแจสีดำขึ้นมามองมันเงียบๆก่อนจะวางไว้บนพื้นไม้ เขายิ้มบางๆให้มันอยู่ที่นี่แหละ ที่มันควรอยู่ ฉันมองใบหน้าเขาแล้วรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากกว่านี้ เสียงน้ำไหลผ่านหินดังอย่างสม่ำเสมอ เรานั่งฟังอยู่เงียบๆเหมือนให้หัวใจได้พัก ท้องฟ้าเริ่มเปิดเผยให้เห็นแสงอาทิตย์ยามเย็นสีทองอ่อน หาหะ สะท้อนผิวน้ำเป็นประกาย ในหัวฉันยังคงมีภาพผู้หญิงชุดกันฝนสีฟ้าลอยวนอยู่ ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครหรือเหตุใดถึงพาเรามาถึงตรงนี้ แต่ฉันรู้เพียงอย่างเดียว ในวันที่ไม่มีใครฉันยังมีเพื่อนแท้ที่คอยจับมือฉันไว้เสมอ